ใหม่ที่สุดในสต็อกมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ รถ BMW X สาม สามสิบ อี เอ็ม Sport คันนี้ รถ เก้า เดือน ไมล์เพียง หกพัน และทางนี้ค่ะ รถสีขาว ไมล์เพียง หนึ่งหมื่นสองพัน โลเท่านั้นเองค่ะ โอ้โห ปีใหม่ไมล์น้อยแบบนี้ เลือกขับคันไหนดีคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Europa Premium Selection ค่ะ พบกับ อา ไอ Review นะคะ วันนี้ อา ไอ มากับรถ BMW Used Car Used Car นะคะ ข้างๆนี่ไม่ใช่รถใหม่นะ นี่คือรถ BMW Used Car ที่ใหม่ที่สุดในสต็อกเลยค่ะ เพราะว่าคือรุ่น BMW X สาม สามสิบ อี เอ็ม Sport โฉม LCI ค่ะ วันนี้มีเข้ามาในสต็อกของเราแล้วนะคะ ต้องรีบนำมารีวิวให้ได้ชมเลย นี่รถ Used Car จริงๆนะ แต่ดีไซน์ของรถใหม่เหมือนรถใหม่ เหมือนรถโฉมปัจจุบันตอนนี้เลยนะคะ นี่สังเกตได้เลยโลโก้ BMW เป็นโลโก้ ห้าสิบ ปีด้วย แต่คันนี้เป็น Used Car ราคาของเขาก็จะ ราคาเบาๆค่ะ จับต้องได้นะคะ ถูกกว่ารถใหม่แน่นอน ซึ่งนี่คือรถปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ที่ บี เอส ไอ ของเขานะคะ สตาร์ทปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ สตาร์ทเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ เรียกได้ว่าเป็นรถที่หลักเดือนเลยนะ คันนี้ สิบ เดือนเท่านั้นเองนะ เพราะฉะนั้นไมล์ก็จะน้อยมากค่ะ เพราะคันนี้ไมล์เพียง หกพัน โลเท่านั้นเองค่ะ วิ่งมาน้อยสุดๆ เพราะฉะนั้นท่านที่ได้เป็นเจ้าของก็คือเหมือนรถใหม่เลยค่ะ แต่ราคาดีดี และคันนี้นะคะก็มาพร้อมกับ บี เอส ไอ คุ้มครอง ห้า ปี หรือที่ระยะทาง หนึ่งแสน โลค่ะ Warranty ห้า ปีไม่จำกัดระยะทางค่ะ สิ้นสุดอีกทีนะคะ ปี สองพันยี่สิบแปด เลยค่ะ สำหรับราคารถใหม่นะคะ BMW X สาม สามสิบ อี เอ็ม Sport LCI ปัจจุบันนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สาม ล้านปลายๆนะ รวม บี เอส ไอ นะคะ แต่คันนี้ราคาดีแน่นอนค่ะ คันนี้ราคาเพียง สามล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ อ่า และสำหรับท่านที่สนใจค่ะ Europa Motor ของเรามอบส่วนลดให้เลยทันที เก้าหมื่น บาท คันนี้นะคะ เหลือเพียง สามล้านสองแสน บาทเท่านั้นค่ะ ราคาดีไหมล่ะคะ บอกแล้วไมล์ก็น้อยวิ่งมา หกพัน โลเท่านั้นเอง ช้าไม่ได้นะคะ รถสวยขนาดนี้ แต่ถ้าเกิดว่า เอ็กซ์ สาม สีดำคันนี้ สียังไม่ค่อยโดนใจอ่า Europa Motor ของเราก็มีอีกคันนึงนะคะ รถสีขาวมาให้ได้ชมกันด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ มาดูคันนี้กันต่อเลยค่ะ นี่รถสีขาวค่ะ ชุดแต่ง M Sport สวยสปอร์ตเลยคันนี้นะคะ BMW X สาม สามสิบ อี M Sport โฉม LCI นะคะ เวอร์ชั่นล่าสุดเลยนะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ไมล์ของเขาก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน โลเท่านั้นเองนะคะ บี เอส ไอ ห้า ปีหรือที่ระยะทาง หนึ่งแสน โลค่ะ warranty ห้า ปีไม่จำกัดระยะทางค่ะ สำหรับราคาของสีขาวคันนี้นะคะ ก็ถูกกว่าสีดำ หนึ่งแสน บาทนะคะ คันนี้ราคาเพียง สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ และสำหรับท่านที่สนใจค่ะ Europa Motor นะคะ มอบส่วนลดให้เลยทันที เก้าหมื่น บาทค่ะ เอ็กซ์ สาม สีขาวคันนี้นะคะ เหลือเพียง สามล้านหนึ่งแสน บาทเท่านั้นค่ะ อ่า อยู่ที่คุณผู้ชมแล้วล่ะว่าชอบสีไหนนะคะ สีดำหรือสีขาวค่ะ เดี๋ยววันนี้อาอายขอมารีวิวให้ได้ชมนะคะ ขอเลือกเป็นคันนี้แล้วกันสีขาวค่ะ เพราะว่าสวยสปอร์ตถูกใจมากเลยค่ะ BMW X สาม สามสิบ อี M Sport คันนี้นะคะ โดดเด่นสะกดทุกสายตาเลยนะคะ ด้วยการดีไซน์ของรถเนี่ยที่มีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าที่เป็นแบบ Adaptive แอล อี ดี นะคะ สวยมากๆเลยคันนี้ มาพร้อมกับระบบปรับการทำงานไฟสูงอัตโนมัติ ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะคะ และนอกจากนี้ก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์รอบคัน แล้วก็กล้องรอบคันด้วยค่ะ ในส่วนของชุดแต่งแน่นอนหล่อสปอร์ตดุดันด้วยชุดแต่ง M Sport รอบคันจะเห็นได้เลยนะคะ บริเวณกระจังหน้าของเขาค่ะ ตัดขอบสีดำนะ ตัดกับสีขาวของตัวรถเพิ่มความเท่ขึ้นไปอีกค่ะ สำหรับเครื่องยนต์ของ BMW X สาม สามสิบ อี M Sport คันนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ สองพัน ซีซี สองจุดศูนย์ ลิตร Twin Power Turbo ค่ะ ทำงานร่วมกันกับมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ สามารถทำพละกำลังสูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบสอง แรงม้าเลยล่ะค่ะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ยังมาพร้อมกับฟังก์ชัน Extra Boost นะคะ ที่จะช่วยในเรื่องของอัตราเร่งค่ะ ที่ทำให้พละกำลังนะคะ เพิ่มสูงสุดเป็น สองร้อยเก้าสิบสอง แรงม้าเลยล่ะค่ะ และจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะ Steptronic นะคะ และคันนี้เขามาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน X-Drive สี่ ล้อค่ะ BMW X สาม คันนี้มาพร้อมกับล้ออัลลอย M Double Spoke ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะคะ พร้อมแต่งคาลิเปอร์เบรกสีน้ำเงินทั้ง สี่ ล้อด้วยนะคะ และบริเวณฝั่งซ้ายของตัวรถค่ะ ก็จะมาพร้อมกับช่องชาร์จไฟนะคะ ซึ่งรองรับการชาร์จแบบ Type ทู ค่ะ ขอบประตูขอบหน้าต่าง rack หลังคาค่ะ สีดำเงา High Gloss Black นะคะ ประตูค่ะรองรับระบบ Comfort Access นะคะ และก็มาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันเลย จุดเด่นของ BMW X สาม คันนี้นะคะ คือดีไซน์ไฟท้ายค่ะ เพราะนี่คือ LCI มาแล้วนะคะ โดดเด่นบนท้องถนนแน่นอน และมาพร้อมกับโลโก้ BMW สีฟ้าด้วย แสดงถึงว่านี่คือรถ BMW Plug-in Hybrid ค่ะ นอกจากนี้นะคะ คันนี้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์แล้วก็กล้องมองหลังนะคะ ด้านล่างท่อคู่นะคะ ดีไซน์สปอร์ต ชุดแต่ง M Aerodynamic นะคะ ฝาท้ายค่ะ รองรับระบบ Contactless Tailgate นะคะ สะดวกมากเลย นี่ ภายในห้องเก็บสัมภาระกว้างมาก อุ้ย นี่รถใหม่ปะคะเนี่ย แผ่นพลาสติกยังไม่ได้ลอกออกเลยนะคะ บอกเลยว่าใหม่มากจริงๆค่ะ แล้วก็มีม่านบังสัมภาระมาให้ด้วยนะคะนี่ แล้วก็เพิ่มขนาดพื้นที่เก็บสัมภาระได้นะคะ ด้วยการพับเบาะห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะ บอกเลยว่าพื้นที่เก็บสัมภาระคือกว้างมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากขับรถสไตล์ เอส ยู วี นะคะ มี plan เที่ยวกับครอบครัวช่วงปีใหม่นะคะ X สาม เนี่ยตอบโจทย์จริงๆค่ะ ภายในห้องโดยสารของ BMW X สาม คันนี้ บอกเลยว่าพอเข้ามานั่งเหมือนนั่งรถใหม่เลยค่ะ กลิ่นเบาะใหม่เนี่ย อื้อหือ เต็มๆเลยค่ะคุณผู้ชม มาลองนั่งมาสัมผัสกันได้เลยนะ อย่าหาว่าอาอายโม้เลย เพราะว่ารถเขาใหม่จริงๆ ก็ไมล์เพียง หมื่นสองพัน โลเท่านั้นเองอ่ะคันนี้ นี่แล้วยิ่งถ้าเป็นสีดำนะ เลขไมล์เพียง หกพัน โลนะ เหมือนรถใหม่สุดๆเลยค่ะ อ่ะ มาดูดีไซน์ภายในห้องโดยสารของ X สาม คันนี้กันดีกว่านะคะ คันนี้เนี่ยดีไซน์ของเขาแผงคอนโซลด้านหน้าจะเป็นโทนสีดำค่ะ แล้วก็ตกแต่งแบบสปอร์ตด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นนี่ลวดลายคาร์บอนนะคะ ตัดขอบโครเมียมมาพร้อมไฟ ambient light ค่ะ ในส่วนของเบาะที่นั่งคู่หน้านะคะ ก็ดีไซน์สปอร์ตนะคะ เป็นเบาะหนังแท้ดาโคต้าสีน้ำตาลนะคะ นั่งสบายค่ะ เพราะว่าสามารถปรับนะคะ เป็นไฟฟ้าหมดเลย เบาะฝั่งผู้ขับขี่ก็มี memory สองตำแหน่งนะคะ ในส่วนของการอำนวยความสะดวกนะคะ ต่างๆของผู้ขับขี่เนี่ย คันนี้นะ มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction ค่ะ ฝั่งขวานะคะ ควบคุมระบบ Entertainment ฝั่งซ้ายควบคุม Cruise Control ค่ะ แล้วก็คันนี้มาพร้อมกับ Paddle Shift ด้วยนะคะ สำหรับหน้าจอเรือนไมล์ค่ะ คันนี้เป็นแบบ Live Cockpit Professional นะคะ และสามารถเปลี่ยนธีมได้ตามโหมดการขับขี่นะคะ สำหรับจอ iDrive ค่ะ ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วนะคะ เป็นจอ ไอ ดี เจ็ด ค่ะ ที่รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ และแอป My BMW ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็สามารถที่จะฟังวิทยุเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ แอปพลิเคชันฟังเพลงต่างๆได้เลยนะคะ สะดวกมากค่ะ สามารถสั่งงานด้วยปุ่ม iDrive นะคะ คำสั่งเสียง คำสั่งงานด้วยมือนะคะ รองรับหมดเลยค่ะ
Wish you never looked at me
อ่าและ เอ็กซ์ สาม คันนี้ค่ะ เขามาพร้อมกับชุดเครื่องเสียง Harman Kardon รอบทิศทางด้วย ฟังเพลงเพราะแน่นอนค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ในเรื่องของการขับขี่ปลอดภัยก็มีมานะคะ มาพร้อมกับ Driving Assistant ค่ะ ซึ่งสามารถที่จะแจ้งเตือนนะคะ หากผู้ขับขี่ขับขี่บนท้องถนนนะคะ จะได้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของระบบแอร์ค่ะ คันนี้ด้านหน้าก็มาแบบ Dual Zone นะคะ แยกซ้ายขวาปรับอุณหภูมิได้เลยค่ะ ระบบเกียร์คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดนะคะ ซึ่งคันนี้เป็นรถ Plug-in Hybrid โหมดการขับขี่ของเขาก็มีให้เลือกหลายโหมดเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ด้วยโหมด Electric ค่ะ โหมด Hybrid ค่ะ และโหมดสปอร์ตค่ะ และอย่างที่บอกไว้นะคะ คันนี้ก็มาพร้อมกับ Extra Boost นะคะ เมื่อกดแล้วสามารถทำพละกำลังสูงสุดถึง สองร้อยเก้าสิบสอง แรงม้าเลยล่ะค่ะ และโหมด Battery Control ค่ะ และคันนี้นะคะ เขาก็มี Parking Assistant มาให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยค่ะ สามารถที่จะมองภาพได้รอบคันเลยค่ะ และบริเวณด้านบนนะคะของ เอ็กซ์ สาม คันนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับหลังคากระจก Panoramic Glass Roof นะคะ เชื่อมห้องผู้โดยสารด้านหน้าถึงด้านหลังเลย สามารถที่จะเปิดรับวิวด้านนอกนะคะ หรือถ่ายรูปทำคอนเทนต์กันได้เลยค่ะ สำหรับความสะดวกสบายของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ คันนี้เนี่ยเขาก็มาพร้อมกับระบบแอร์นะคะ สามารถที่จะปรับอุณหภูมิได้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับช่องสำหรับเสียบ ยู เอส บี Type C ให้อีก สอง ช่องนะคะ นอกจากนี้ก็สบายมากหากเดินทางไกลค่ะ เพราะว่ามีม่านบังแดดมาให้ทั้งซ้ายและขวาเลยค่ะ และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ เอ็กซ์ สาม คันนี้นะคะ เขาก็มาพร้อมกับเบลต์คาดนะคะ ที่ตกแต่งด้วยดีไซน์แบบ M Sport ค่ะ และนี่ก็คือรีวิวรถ BMW X สาม สามสิบ อี M Sport LCI ค่ะ ที่บอกเลยว่านี่คือรถที่ใหม่ที่สุดในสต็อกแล้วนะคะ มีมาให้คุณผู้ชมได้เลือกถึง สอง คันเลยนะคะ ทั้งสีขาวและสีดำ ซึ่งคันนี้ราคาดีมากนะคะ ราคาเพียง สามล้านหนึ่งแสน บาทเท่านั้นค่ะ และสีดำนะคะ ราคาสุดพิเศษเลยเพียง สามล้านสองแสน บาทเท่านั้นค่ะ อยู่ที่คุณผู้ชมแล้วนะว่าชอบรถคันไหนนะคะ มาชมรถจริงกันได้เลย รถจอดโชว์หล่อๆบนโชว์รูมเรียบร้อยแล้วค่ะ ที่นี่นะคะ Europa Motor สาขาตลิ่งชันค่ะ หรือสอบถามรายละเอียดก่อนได้เลยนะคะ ทาง ไลน์ของยูโรป้าค่ะ และฝากติดตามรีวิวรถ BMW จาก อา ไอ ด้วยนะคะ และคอนเทนต์ดีๆจาก Europa ค่ะ ทางช่องทางต่างๆนะคะ Facebook ค่ะ YouTube และ TikTok ค่ะ วันนี้ อา ไอ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ